เราไม่เล่นเราจะดาวดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มสินค้าใน Tiktok Shop นะคะสำหรับท่านใดที่สมัครแล้วเอกสารผ่านแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเพิ่มสินค้าใน Tiktok นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปใน seller center tiktok dot com นะศูนย์สำหรับการเรียนรู้สำหรับผู้ขายนะคะ ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่าเข้าระบบด้วยอีเมลนะคะ อันนี้เราลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครไปนะคะ นี่นะคะพอเข้ามาหน้านี้นะคะสำหรับท่านใดที่เอกสารอนุมัติแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องไปตั้งค่าที่บัญชีของฉันก่อนนะคะ ก็จะไปที่โปรไฟล์ผู้ขายนะคะ โปรไฟล์ผู้ขายมีอะไรบ้าง ข้อมูลบัญชีนะคะ อันนี้บัญชีที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ข้อมูลผู้ขายมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นโลโก้ร้านนะคะ ชื่อร้านค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ข้อมูลธุรกิจนะคะ เป็นอันนี้เป็นหมายเลขบัตรประชาชนของเราที่เป็นข้อมูลเสียภาษีนะ เราจะใช้ฟีเจอร์ในการกรอกใบแจ้งหนี้ไหมสำหรับการเสียภาษีต้องใช้ไหม ต้องใช้ก็ติ๊ก ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ ต่อไปนะคะแบรนด์ แบรนด์อันนี้ยังไม่มีนะ ที่อยู่คลังสินค้าก็คือที่อยู่ในการส่งสินค้า แล้วก็ที่อยู่ในการคืนสินค้าเวลาสินค้าตีกลับแล้วก็ใส่ไปนะคะ สามารถแก้ไขได้นะคะ ตรงนี้นะคะ โหมดวันหยุดคืออะไร โหมดวันหยุดก็คือเป็นโหมดที่เราตั้งค่าไว้เวลาที่เราปิดร้านชั่วคราวนะคะ เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดเราปิดมันก็จะขึ้นว่าขายสินค้าหมด ขายหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ การชำระเงินนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลบัญชีที่ไว้ใช้สำหรับรับเงินในการขายสินค้าของเรานะคะ ต่อไปนะคะ การจัดการผู้ใช้นะคะ นี่ก็เป็นบัญชีของเรานะคะ บัญชี Tiktok ก็คือบัญชีที่เราเชื่อมกับ Tiktok ของเรานะคะ เราก็สามารถกดเชื่อมตรงนี้นะคะ ยกเลิกก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะ การเงินนะคะ การถอนนะคะ เราสามารถตั้งค่าถอนอัตโนมัติได้นะคะ หรือสามารถถอนเองก็ได้นะคะ นี่นะคะ เปิดการตั้งค่าถอนอัตโนมัติตรงนี้นะคะ ซึ่งการตั้งค่าถอนอัตโนมัติก็เงินก็จะเข้าทุกวันพุธนะคะ ถ้าใครตั้งค่าเปิดการถอนอัตโนมัติไว้นะคะ ซึ่งการถอนอัตโนมัติเงินต้องมีใน บัญชีร้านค้าเราอย่างน้อย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ มันถึงจะถอนได้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งค่าถอนอัตโนมัตินะ ต่อไปนะคะ เราไปเพิ่มสินค้าเพิ่มยังไงนะคะ ไปที่เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ป้อนชื่อเข้าไปนะคะ ชื่อสินค้านะคะชื่อสินค้าตรงนี้นะคะ เราสามารถกรอกได้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษรนะคะ นี่ก็จะมีเคล็ดลับบอกนะคะ ข้างๆนะคะ ว่าให้ใส่อะไรบ้างนะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์คุณลักษณะนะคะ วัสดุฟังก์ชันอะไรใส่ให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกหมวดหมู่นะคะ อันนี้มันเมล็ดพันธุ์ดอกเก๊กฮวยนะ เราก็มาเลือกหมวดหมู่นะคะ ต้องเลือกให้ตรงกับชื่อผลิตภัณฑ์เรานะคะ เพื่อการค้นหาของลูกค้าจะได้เจอนะคะ ไม่งั้นจะค้นหาไม่เจอนะ ข้อดีในการตั้งหมวดหมู่ให้ตรงนะคะ อ่า จากนั้นเราก็มาใส่แบรนด์มีไหม แบรนด์มีไหม ไม่มี ถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่มีแบรนด์นะ ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะ แล้วก็รูปภาพนะคะ เขาให้ใส่ไม่เกินเก้ารูปภาพนะคะ กับรูปเก้ารูปนะนี่นะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ก่อนจะขึ้นสินค้าเราต้องเตรียมรูปให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ สามารถเลื่อนได้นะ รูปภาพนะคะ กด next อ่า เรียบร้อยนะคะ เราจะเอารูปไหนเป็นรูปหลักก็คือรูปที่โชว์หน้าผลิตภัณฑ์เรานะคะ รูปแรกเลยนะคะ นี่นะคะคำอธิบายก็ใส่ไปนะคะ นี่นะคะ ข้างๆนี้ใส่ให้ครบนะคะ อัปโหลดรูปภาพแบบ พี เอ็น จี เจ พี อี จี นะคะ อย่างน้อยนะคะ ความละเอียดอย่างน้อย ร้อยคูณร้อย พิกเซลนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ใส่ไปนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่รูปรูปอธิบายเพิ่มเติมนะคะ รูปภาพให้มันขยายใหญ่ขึ้นนะให้เห็นข้อมูลผลิตภัณฑ์เราชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ วิดีโอมีไหม วิดีโอนี้สำหรับคนที่จะรีวิวในการแนะนำในการใช้สินค้านะคะ อย่างอุปกรณ์วิธีการใช้ยังไงนะคะ ถ้ามีก็ใส่ไปนะคะ เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจเร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ การใส่วิดีโอนะคะ ว่าวิธีการใช้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อดีนะคะตัวแปรนะคะ อันนี้เขาเป็นเขากำหนดมาเลยข้อมูลจำเพาะนะ ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกสินค้ายัง สมมติว่าบางคนมีหลายตัวเลือกอย่างเช่นว่า มีหลายสีหลายขนาดแล้วก็ใส่ไปนะคะ
เพราะว่าพักบ้างไป
อันนี้ต้องใส่นะ สมมติตัวเลือกหนึ่งซองนะ อ่า ก็ใส่ไปนะคะ
ทำไมตรงนี้มันติดเลย
ทีนี้มาใส่ราคานะตรงนี้นะคะ ราคานี้ต้องรวมค่าขนส่งไปด้วยนะคะ เพราะว่าในระบบ มันจะเป็นฟรีชิปปิ้งก็คือฟรีค่าขนส่ง ก็คือทางร้านเราต้องจ่ายเองนะ เราต้องรวมค่าขนส่งไปด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะสมมติว่า อ่าพื้นฐานเลยนะคะ ค่าขนส่งก็จะประมาณ เบื้องต้นเลยจะประมาณ สี่สิบ บาทนะ แล้วก็ใส่เผื่อๆไปนะคะ รวมค่าสินค้าไปด้วยนะ อันนี้สินค้าของเรา อ่า อันนี้เราตั้งเป็นค่าสินค้าเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็บวกค่าขนส่งไปเลยนะคะ อ่ะ ตีไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะ ปริมาณสต็อกของเราเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ไป เอส เค ยู ก็คือรหัสสินค้าก็คือไม่ต้องใส่ ก็ได้ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทีนี้น้ำหนักผลิตภัณฑ์ เป็นกรัมนะคะ แล้วก็ใส่ไป เมล็ดพันธุ์มันไม่หนักเนาะ แล้วก็ใส่สิบกรัม แล้วแต่นะคะ ส่วนสูงนี้ ส่วนสูงขนาดผลิตภัณฑ์นี้จะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่เราใส่ไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดเผยแพร่ตรงนี้นะคะ บางหมวดหมู่นะคะ จะมีการชำระโดยการเก็บเงินปลายทางนะ แต่ว่าหมวดหมู่ของเรา
ปากกากับ
ไม่สามารถเปิดการเก็บเงินปลายทางได้นะตรงนี้นะคะ
ปากกับปากกา
เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ว่าหมวดหมู่ไหนที่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ หมวดหมู่ที่เขาไม่เปิดให้เก็บเงินปลายทางก็จะเป็นพวก โทรศัพท์มือถือเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนหมวดหมู่นะ อ่ะลองเป็นหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เครื่องดื่มนะ
ไม่รู้
ระบบก็จะแจ้งเลยว่าเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่นี้ควรให้ตรงกับ ข้อมูลสินค้าเรานะคะ เพื่อ
เรารู้แล้ว
มีผลต่อการ ค้นหาของลูกค้านะคะ แล้วก็ ทำให้ลูกค้า หาสินค้าเราเจอนะคะ จากนั้นเราก็กดเผยแพร่นะคะ นี่นะคะ บางสินค้าบางรายการนะคะ มันจะขึ้นให้วางขายเลยนะคะ แต่ว่าบางรายการไม่รู้ติดอะไรนะคะ กำลังตรวจสอบนะคะ อันนี้ก็ขึ้นขายได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ
นี่นี่ดูดูเห็นไหมมันมีซอก
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการเพิ่มสินค้านะคะสำหรับ คนที่ต้องการขายสินค้าออนไลน์นะคะก็สามารถมา ศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ ว่าวิธีการขายสินค้าบน Tiktok ทำยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อ เพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆในการ หาเงินออนไลน์นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปการการขายของใน Shopee Lazada มาให้ดูนะคะ ว่ามีวิธีการขายของยังไงนะคะ การขายของใน Shopee Lazada เหมือนกันนะคะ ว่าวิธีการ ขายสินค้าลงสินค้าแล้วก็จัดการสินค้าทำยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ